สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆมาบ้านย่าจ้า เนี่ยช่วงนี้ญี่ปุ่นก็ ฝนก็เริ่มตกบ่อยแล้วจ้าเพื่อนๆ อากาศก็กำลังจะเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกตช่วงนี้จะบ่ค่อยได้ยินเสียงจักจั่นแล้วจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าจะได้ยินเสียงอัน แมงอย่างอื่นที่เพิ่นฮ้องนี่เห็นบ่จ้า เสียงปี๊ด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 อยู่นี่จักจั่นเริ่มเริ่มอันนี้ละ เนี่ยเริ่มกะจะเปลี่ยนฤดูแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยมื้อนี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดอิหยังหลายดอก ฝนตกลิ้นจ้ะฝนตกลิ้น นี่เนาะเมื่อคืนฝนก็ตกจ้ะเพื่อนๆฝนตกหนักฟ้าฮ้องพร้อม ก็โอ้ยเห็นผักอยู่สวนเป็นจั่งใดน้อว่าก็เลยอาจจะมาจอบเบิ่งเพิ่นจักหน่อยนี่จ้ะเพื่อนๆเห็นเนาะ มันจะเป็นต้นมะถั่วดินจ้าเพื่อนๆต้นมะถั่วดินที่พวกสูเอา เอาในเพิ่นลงมามาปลูกแล้วก็เนี่ยจ้ะเพิ่นก็ได้ใหญ่ขึ้นมาอยู่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยที่สุดท้ายคลิปอยู่นี่ก็จะเป็น ฝนตกลิ้นปล่อยๆลงมาอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังถ่ายคลิปได้อยู่จ้ะ นี่เนาะผักต่างๆก็จะเป็นต้นบักฮุ่งจ้ะเพื่อนๆโอ้เริ่มใหญ่แล้วเพื่อนๆเริ่มใหญ่ขึ้นมาให้สุดแล้วจ้ะต้นบักฮุ่ง แต่ว่า ก็ขอ ให้เพิ่นรอดหนาวเนาะจ้ะเนาะถ้าเพิ่นรอดหนาวแล้วเราก็ จะนี่จ้ะ ก็คงจะได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆต้นมอนปักชำก็สุก็อัปเดตเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเป็นการปักชำง่ายๆของสูเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวไว้จักน้อยก่อนจ้ะเพื่อนๆก็สิมาย้ายเพิ่นให้เพิ่น อยู่โตอีกจักน้อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ต้นบักฮุ่งจ้ะเพื่อนๆต้นบักฮุ่งโอ้ยสะอ่อนเนาะใหญ่ให้อยู่ อันนี้จากการ อันเพาะเมล็ดจ้ะเพื่อนๆเอาเมล็ดเพิ่นซื้อหน่วยเพิ่นมากินแล้วก็ เอา ในเพิ่นมาเพาะเอาในก่อนจะเอามาเพาะสู่เอาไปตากแดดก่อนจ้ะในบักฮุ่งจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เดี๋ยวก็มาต้องมาค่อยลุ้นนำกันจ้ะ ว่าเพิ่นจะใหญ่ให้สุไปฮอดไสนี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วก็นี่จะเป็นเนาะ ต้นมะระ ที่ก็ เก็บกินไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆมะระเก็บกินไปเรื่อยๆถั่วฝักยาวก็ได้เก็บกินไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเพิ่นก็เริ่มจะอันนี้ละเห็นปะ เริ่มจะว่ายเริ่มจะอันนี้ละนี่จ้ะเพื่อนๆเห็นเนาะมะระน้อยใหญ่ก็ เกิดมา เรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆเกิดมาเรื่อยๆตัวมะระ เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆปลูกผัก ปลอดสารจ้ะ เหลือจาก แมงกิน โอ้อยู่นี่ก็ยังมีมะระน้อยอยู่เบิ่งได้เพื่อนๆ เนาะ เนี่ยมะระน้อย เพิ่นเป็นหลายอยู่จ้ะพูนหน่วยแต่ข้างในนั่นก็มี เก็บกินหลายเทื่ออยู่ นี่เนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งอ้าวอยู่ตรงนี้ก็มีหน่วยแก่ๆมาอยู่ตรงนี้ก็มี เพื่อนๆเบิ่งนะเดี๋ยวๆเนี่ย เพิ่นเลื่อยออกมาตั้งปีจ้ะ เนี่ยดอกเพิ่น เดี๋ยวถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นดอกยอดมะระก็กินได้จ้ะเพื่อนๆ ยอดมะระกินได้เอาไปต้มเอาไปแกงเอาไปผัดแล้วแต่ ได้หลายเมนูแล้วแต่ผู้มักจ้ะเนี่ยดอกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หาเที่ยวผู้เพิ่นบ่เคยเห็น สุก็เป็นครั้งแรกที่ปลูกจ้ะ เอาร่วง เพิ่นร่วงเองเด้อสุบ่ได้เด็ดเด้อจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นดอกของ มะระจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เนาะสีเหลืองๆ เกสรสีส้มจ้ะ อาจจะเพื่อนๆมาสวนก็ สดชื่นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปเรื่อยๆ อยู่ในมัดมือ อยู่สวน แล้วก็ต้นถั่วดินจ้ะเพื่อนๆต้นถั่วดินนี่จะจะปลูกไว้สองหม่องจ้ะสุกก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะตรงนี้ แล้วก็ข้างต้นบักคูงนี่ ก็มีจ้ะเนี่ย ที่เฮาบ่หลายก็ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เกิดขึ้นแข่งกับหญ้าอยู่นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่แหละแล้วก็ มื้อนี้ก็ มาเบิ่งว่ามันนั่น มันฝรั่งที่ปลูกมื้อนั้นเพิ่นไปฮอดไสแหน่ ก็ทันได้มีอิหยังเปลี่ยนแปลงไปดอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย นี่เห็นบ่ เดี๋ยวจักหน่อยจะ ก็คงจะมี อัน มีใบมีต้นงอกขึ้นมาอยู่จ้ะเนี่ย เอาดินกลบ ปลูกง่ายๆเอาไป อิหยังเกาะหัวเพิ่นน่ะจะเอาไปฝังไว้ในดินแล้วก็เอาดินถมๆนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ ถมแล้วก็เอา อันเนี้ยจ้ะเอา ใบไม้แห้งนี่จ้ะเพื่อนๆมากลบหน้าดินให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะ เนี่ยหลังจากที่ เอา หญ้าแห้งกลบก็หดน้ำเพิ่นจักหน่อยจะหดน้ำจะบ่หดน้ำก็ได้จ้ะเพื่อนๆหรือเฮามาหด มื้อหลังก็ได้บ่เป็นหยังจ้ะนี่เนาะ จ้ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมาอัปเดต นี่เพื่อนๆเห็นบ่ หมากน้ำเต้าน้อยจ้าเนี่ยเริ่มใหญ่แล้วเด้เพื่อนๆนี่จ้ะ หมากน้ำเต้าของสุเริ่มใหญ่แล้ว เนี่ยดอกเพิ่นจ้ะเนี่ยเนี่ยที่ว่า ถ้าดอกที่เพิ่นจะติดเป็นหน่วยให้เฮาเนี่ยเพิ่นก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยพวกสุก็เป็น ครั้งแรกที่ได้เรียนรู้ที่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองได้ปลูกด้วยตัวเองจ้ะนี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆหน่วยน้อยๆเพิ่นถ้าเพิ่น เอต้านแรงลมได้หรือเพิ่นสู้ได้เพิ่นก็จะ ใหญ่มาเป็นหน่วยนี้ให้เฮาจ้ะนี่เนาะ สุก็ได้เฮ็ดข้างง่ายๆให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ยอดเพิ่นก็ตัดไปเรื่อยๆจ้ะ ยอดเพิ่นเฮาก็ตัดให้เพิ่นไปเรื่อยๆเฮาบ่อันนี้ใบใบหลายเฮาก็เห็นบ่ ข้างล่างเนี่ยสุจะตัด ค่อยๆทยอยตัดใบออกให้เพิ่นจ้ะเนี่ย แต่เหลือไว้แต่ข้างบนแล้วก็ยอดเพิ่นอันไหนนี่สุก็จะตัดไปเรื่อยตัดเพิ่นก็บ่ตายจ้ะเพื่อนๆ ตัดยอดเพิ่นให้บ่เป็นหยัง จ้ะเดี๋ยวสุจะพามาเบิ่งอีกมุมนึงพูนน่ะเห็นเพื่อนเห็นว่า หน่วยใหญ่แล้วนี่จ้ะ นี่หมากน้ำเต้าของสุ เป็นหน่วยใหญ่สองหน่วยแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่จ้า แล้วก็นี่เนาะ อีกหน่วยหนึ่งพูนน่ะจ้ะ เนี่ยสงสัยถือลมหรือแมงกัดก็บ่รู้จ้ะ แล้วก็พูนหน่วยน้อยๆอีกสองหน่วย กำลังจะตามรุ่นพี่มาจ้ะ นี่เนาะเพื่อนๆ โอ้หมากน้ำเต้านี่ก็กินแซ่บเด้อจ้าเอาไปแกง เอาไปแกงรวมก็คงจะแซ่บจ้ะเนี่ย เบิ่งลักษณะหน่วยของเพิ่นเนาะเพื่อนๆโอ้ สุว่าจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นี่ สิได้บ่น้อย้านเพิ่นบ่รอดหนาวแม่จ้ะเพื่อนๆถ้าเพิ่นรอดหนาวให้ก็ดีจ้ะนี่ หน่วยงามๆใหญ่ๆเลยหมากน้ำเต้าจ้า แล้วก็นี่ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเนี่ยถ้าเพิ่นจะเป็นหน่วยให้เฮาเนี่ยเพิ่นจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ นี่แหม เป็นตาฮักอีหลีเดะ สุก็โอ้ยเพิ่งอั่น ปลูกเอง เคยเห็นแต่น้อยๆที่ว่าเพิ่นนั่น เอาอิหยังก็เอาหมากแห้งเพิ่นมาใส่น้ำบ่จ้า ที่เวลาเราเบิ่งในหนังจีนเนาะ จะมีอั่น นักต่อสู้ที่เพิ่นเอาน้ำกรอกใส่อั่นหมากน้ำเต้าแห้งแหมเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ งามอยู่ โอ้ยใหญ่ให้ได้กินแหน่เด้อแล้วก็ให้ได้เมล็ดพันธุ์แหน่บ่ต้องไปซื้อเพิ่นจ้า นี่อัน สุไปซื้ออันในเพิ่นมาปลูกจ้าเพื่อนๆเอามาเพาะแล้วก็เอามาปลูกต่อจ้า หมากน้ำเต้าโอ้เป็นตาฮักบ่จ้าเพื่อนๆนี่เนาะ เริ่มใหญ่ให้สุแล้วแหละ คิดว่าจะได้กินอยู่ดอกติเนาะ ถ้าได้กินก็ดีจ้าเพื่อนๆได้กินก็ดี โอ้ยบ่อยากเมียบ้านเลยเห็นแบบนี้ น้ำเต้าก็กินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายจ้าเพื่อนๆแล้วก็ หน่วยแห้งเพิ่นนี่เนาะ ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยการเอาไป อันหยังก็เอาไปเป็นกระบอกน้ำบ่จ้าเพื่อนๆที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดกระบอกน้ำเนาะ สมัยนี้ก็คงจะบ่ค่อยได้มีกันแล้วแหละบ่ค่อยได้เห็นกันละแต่ว่าตอนสมัยสุเป็นเด็กน้อยเคยเห็นอยู่เดะผู้เฒ่าเพิ่น เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเอาหมากแห้งเพิ่นเอาไปล้างแล้วก็มาเป็น ไอ้กระบอกน้ำหิ้วไปกินนำนาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ มื้อนี้ก็มา พู้นเบิ่งเพื่อนๆเบิ่งดอกอันนั้น ขึ้นไปอยู่เทิงต้นไม้แม่ละ นี่จ้ะ ดอกเพิ่นน่ะถ้าเฮามาตอนไอ้ เที่ยงเที่ยงเนี่ยเพิ่นก็จะบานเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้เพิ่นแก่แล้วก็บ่ค่อยบ่ได้เห็นดอกบานเพิ่นจ้ะ นี่เนาะ หมากน้ำเต้าจ้ะเพื่อนๆต่อหน้าต่อตาเฮานี่ ผลผลิตที่เฮาเฮ็ด ได้ก็ภูมิใจจ้ะเนี่ยลักษณะดอกของเพิ่นจ้ะเพื่อนๆดอกเพิ่นเนาะ นี่ โอ้ยสะออน ดอกนี่ เริ่มจะเป็นหน่วยให้ละ นี่จ้ะเพื่อนๆกับพามาเนาะ อัปเดตหมากน้ำเต้าจ้ะอัปเดตหมากน้ำเต้า เป็นตาฮักบ่จ้ะเพื่อนๆแม่จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาอัปเดตหมากน้ำเต้าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสุกะ จะอัปเดตผักเรื่อยๆที่สุปลูกให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะตั้งแต่เริ่มแรกที่ปลูก หรือบางเทื่อก็อาจจะ เป็นการเพาะตั้งแต่เริ่มแรกผักบางอย่างบางชนิดเนาะจ้ะเนาะก็เอามาแบ่งปันกันเพื่อนๆสิ่งดีๆเฮาแบ่งปันกันเฮาบอกกันได้จ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ